สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิ วีไอ พี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกห้า เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ ไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ วี ไอ พี เช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม ตัวรองก็คือ สี่ กับ เจ็ด ก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด ก็จับคู่ไขว้เอานะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สาม นะคะ สามตัวก็ สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สาม เจ็ด เก้า หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ ต่อไปเป็น วี ไอ พี บ่าย ตัวเด่นก็คือ เก้า กับ เจ็ด ตัวรองคือ สอง กับ หก ก็ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เก้า สอง หก เก้า เจ็ด หก หก สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ จับคู่ เก้า สอง สอง เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หก หก เจ็ด นะ อย่าลืมบ่ายกับเช้าซื้อด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยนะคะ เฮงๆปังๆ ทุกคนค่ะ